สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมชาญนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสกุลเงินรองนะครับพอดีวันนั้นที่ไลฟ์สดไปเมื่อวันเสาร์วันนั้นก็พอดีไม่มีข้อมูลอยู่ในมือนะครับ ก็เลย ไม่ได้แบ่งปันหลายคนกับสกุลเงินรองนะครับ ก็มาอัปเดตท่านเดือน ธันวาจนถึงปัจจุบันนะครับ สกุลเงินรองก็จะมี ที่ผมทำนะครับ ก็จะมีฮ่องกง เดนมาร์กนอร์เวย์ สวีเดน แล้วก็ เงินหยวนนะครับ ซึ่ง ต้องบอกกันว่าเดือนธันวาดูเหมือนว่า มันจะเงียบเหงานะครับ ดอลลาร์ก็ลงอะไรก็ลงหลายๆสิ่งอย่างแต่ สกุลเงินรองมันก็ ไปได้นะครับ ต้องใช้คำว่าไปได้นะครับผมบอกให้มันมีอยู่สองสกุลเองนะครับที่ ไม่ไปไม่ได้ถ้าใครซื้อสองสกุลเนี่ยมัน ไม่ทำกำไรนะครับอาจจะต้องรอนะครับก็จะมี ฮ่องกงนะครับที่ยังใครซื้อสามจุด เท่าไหร่ สามจุดแปดสามถึงสามจุดแปดหกอะไรพวกเนี้ย เงิน ฮ่องกงเนี่ย มันจะนิ่งนะครับไม่ไม่ไม่เหวี่ยงนะครับฮ่องกง มีตัวก็คือเงินหยวนครับ เงินหยวนนี่ซื้อถ้าใครซื้อเดือนแล้วจะไม่ได้กำไรเลยนะครับ ที่ทำกำไรเดือนแล้วนะครับก็จะมีอยู่สามตัว สามตัวผมจะบอกคุณนะครับก็คือ ก็จะมีเงิน ของเดนมาร์กนะครับเดนมาร์กคืออะไรครับ ดี เค เค นะครับคุณดูนี่ครับเนี่ยกำลังผมกำลังเปิดให้คุณดู ดี เค เค นะครับ แล้วก็นอร์เวย์ก็ต่อกันเลยครับ เอ็น โอ เค นะครับ แล้วก็ เอส อี เค ก็คือสวีเดนนะครับ เดือนแล้วถ้าใครซื้อเงินเดนมาร์กอยู่ที่ตั้งแต่ สี่บาทแปดสิบห้านะครับวันนี้ก็กำไรนะครับ วันนี้ก็กำไรนะครับผมบอกให้ ห้าอย่างน้อยก็ห้าสตางค์อยู่ในมือของละ แต่ส่วนมากคนที่ได้ประมาณหกถึงเจ็ดสตางค์นะครับ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้า เงินเดนมาร์กเนี่ย ถ้าคิดว่าเงินร้อยนะครับ คุณได้ประมาณบาทยี่สิบนะครับ บาทยี่สิบขึ้นนะครับ เงินร้อยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะกว่าฝากอีกนะครับ บาทยี่สิบนะครับส่วนเงินนอร์เวย์ เอ็น โอ เค นะครับ ก็ใครที่ซื้อ สามจุดสี่หนึ่ง วันนี้ก็กำไรหมดนะครับเนี่ยกำไรสะ ก็คือ สามจุดห้าสอง นี่ก็ ห้าถึงเจ็ดสตางค์นะครับเนี่ย นู่นนะคุณก็ร้อยหนึ่งก็ บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับเนี่ยกำไร เงินนอร์เวย์นะครับ ส่วนเงินสวีเดน ก็ใครที่ซื้อ สามจุด ห้าสี่ นะครับ วันนี้มันหกหนึ่งแล้วนะครับ ก็กำไร ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าหกสตางค์ครับ คุณก็กำไร หนึ่งจุดเจ็ด ต่อปีนะครับ ข้อดีของเงินสกุลรองมันดีอย่างนะครับ บางเดือนคุณลงทุนหลักหมื่นนี้เท่ากับคนลงทุนหลักแสนครับ คุณเชื่อไหมว่าหลายคนเนี่ยไปทำสกุลเงินรองเนี่ยได้เยอะกว่าไอ้พวกทำสกุลเงินหลักนะครับ พวกสกุลเงินหลักก็ไปจับเหมือนกับผมเนี่ย ยู เอส อะไรพวกเนี้ย แต่พวกที่จับสกุลเงินรองเนี่ย คือมันลงทุนไม่เกินห้าบาทอ่ะ อย่างคุณเห็นเงิน ดี เค เค เนี่ย เดนมาร์กประมาณห้าบาท แล้วก็เงินนอร์เวย์เนี่ย สามจุดห้า นี่หลายคนก็ happy ไปนะครับ ฉะนั้นผมฝากไว้นะครับ ถ้าใครที่เล่นสกุลเงินหลักแล้วเงินมันหมดนะครับ คุณมาพิจารณาเงินสกุลเงินรองนะครับ อาจจะช่วยคุณได้นะครับ ช่วยคุณได้เพราะว่าบางทีคนเขาไม่ไม่ค่อยนิยมเล่น แต่ผมเชื่อว่าผมทำข้อมูลย้อนหลังมาแล้ว มันไปได้ครับ ช่วงโควิดอ่ะ ถ้าเป็นช่วงก่อนนี้ มันจะนิ่งนะครับ ค่อนข้างนิ่งพอสมควรครับ นิ่งมาก ผมถึงไม่กล้ามาทำครับ แต่หลังจากที่โควิดกลับมา สกุลเงินรองมันทำกำไร <laughs> ก็เลย เออ มันเป็นไปได้นะครับ เนี่ย มันเป็นไปได้ ผมถึงมาทำคลิปหรือทำข้อมูลขายอ่ะ เออ คือมันมองภาพออกนะครับว่ามันได้ตังค์อ่ะ พูดง่ายคือมันได้ตังค์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็การตัดสินใจเป็นของคุณเนาะ ผมก็บางทีก็ไปชี้แนะชี้นำใครมากก็ไม่ได้ครับ บางทีแน่นอนการแลกเปลี่ยนมันมีคนได้มีคนเสียเนาะ เหมือนกับที่ผมไลฟ์วันนั้นเนาะ ห้าสิบห้าสิบ ถ้าเงินบาทแข็งค่า ไอ้พวกที่ส่งออกก็เดือดร้อนครับ ถ้าเงินบาทอ่อนค่า ไอ้พวกที่นำเข้าก็ได้ประโยชน์ มันมีคนได้คนเสียครับ ไม่ว่าจะแข็งหรืออ่อน ฉะนั้นมันจะต้อง เขาเรียกว่ามันมี มันจะมีหลักความสมดุล และมีการแกว่งของมันอยู่นะครับ อันนี้พวกธนาคารไทยพาณิชย์อะไรทั้งหลายปวง ที่ผมบอกมันจะมีห้องค่าในการที่ปรับ อันนี้จะมีหลักเศรษฐศาสตร์ของมันที่ซับซ้อนพอสมควรครับ ฉะนั้นสำหรับทุกท่านนะครับ ผมแนะนำเลยก็คือคุณ ถ้าคุณอยากจะมาแลกเปลี่ยน คุณก็หาข้อมูลจดหรือไม่หาย้อนหลังก็ได้ หรือไม่ถ้าเป็นไปได้คุณมาซื้อที่ผมก็ได้ ทั้งสกุลหลักและก็สกุลรอง ลองไปดูก่อนนะครับ แล้วคุณก็จะได้ทราบว่า เอ๊ะ ตัวไหนน่าสนใจ ตัวไหนไม่น่าสนใจนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน พบกันในคลิปหน้าครับ